วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เอ๋จะลองสวดคาถาบทใหม่ ซึ่งก็คือคาถานี้ค่ะ คาถา มหาเมตตาใหญ่หรือคาถาเมตตาพรหมวิหารภาวนานะคะ ของที่ว่าหลวงพ่อจรัญพิมพ์เผยแพร่นะคะ ซึ่งมีคนบอกเอ๋ว่าเนี่ยสวดคาถาเมตตาใหญ่แล้วเนี่ยจะทำให้สัมภเวสีผีเร่ร่อน ที่ว่าตามรบกวนเราเนี่ย คือเขาจะได้ไปผุดไปเกิดนะคะ เราก็จะต้องมานะโมสามจบนะคะ แล้วก็เริ่มสวดคาถามหาเมตตาใหญ่กัน ซึ่งคาถานี้ก็เป็นคาถาที่มีความยาวไม่มากเท่าไหร่นะคะ มีความยาวไม่มากเท่าไหร่ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนาถปิณฑิกัสสะอาเลเมตัตตะโคภาวนาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ พะทันเตติเตภิกขุภะ ภะวะโต ปัจจัสโสสุงภควา เอตถะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตยะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุมาลัตถยะ เอกาทาสานิสังสา ปฏิกังกังคากะตะเมเอกาทัสสะสุตังสุปฏิสุขัง ปฏิพุชชตินะปาปะกังสุปินัง ปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะ อักขิวาวิสังวาสัทธังวากามติ ตุวทังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปสีทติอสัมมุนหะ หะโหกาลังกะโลติอุตลิงอปติวิชันโตพมโลกูปะโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พาหุลิกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเม เอกาสทานังนิสังสา ปาติกังขา อัตถิอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะโลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเลหิโอทิ โสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตกาลาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทสหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิปัญจหากาเลหิอโน ทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัปตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัปตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิสัตตกา ลาเหโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพอิทิโยอเวลาอัพยาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเม หิทัสสะหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายะ ทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัพเพสัตตาอัพยาปัตตาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขณา ทักขณายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌาสุขีอัตตานังปริหายันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะ ปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหทิมายะทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะ ทิสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหายันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุระ ลิมายะทิสาภูตาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวนาปริยาปันนาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหา รันตุสัพเพทักขินาทิสายะอัตตภาวนาปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอัฏฐ ภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวนาปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวนาปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวนาปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เฮถิมายะทิสายะ อัตตภาวนาปริยาปันนาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุ อุปาลิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตถิโยอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตถิโยอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตถิโยอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตถิโยอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะ อิทิโยอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอเพสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายาปุริสาอเวลาอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายาปุริสาอเวลาอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชชา อนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายาปุริสาอเวลาอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายาอริยาอเวลาอภยาปชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายาอริยาอเวลาอภยาปชชา อนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอปยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอัมนาริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขี อัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยา ปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ อริยาอเวลาอภยาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานัง ปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายามนุสสาเวลาพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะ ทิสายามนุสสาเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายามนุสสาเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสานะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมหิ ทะสาหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพ เพสังสัตตานังปีละนางวัชเชตวาอปีลานยะอุปาคาตังวัชเชตวาอนุปิคาเตนะสันตาปังวัชเชตวา อสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยา ทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตาหิอิเม หิอัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตยติติสัจ เจโตสัพพะ พยาปติ ปะทะปริยุทเท เนหิมุจจติติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ จบเท่านี้ค่ะ